คลิปนี้ครับผมจะมาสอนเพื่อนๆใช้งาน Excel เกี่ยวกับฟังก์ชัน if ฟังก์ชัน if เนี่ยมันใช้งานเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ก็จะเหมาะสมเกี่ยวกับพวกเกณฑ์การประเมินอะไรพวกนี้ครับเนาะที่มันมีเอ่อ rating scale ให้อะครับว่าได้คะแนนเท่านั้นเท่านี้แต่ต้องดูใน rate ไหน rate ดีดีมาก หรือพอใช้อะไรพวกนี้ครับก็จะใช้ใน scope งานประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ในของผมเนี่ยผมก็จะใช้ในงานประเมินซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมาเรามาดูวิธีการใช้ฟังก์ชัน if กันว่ามันใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมมารับชมกันเลยดีกว่านะครับไป ตอนนี้ผมสร้างตารางคะแนนประเมินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในช่องตารางนะครับก็จะมีผลสัมฤทธิ์นะครับ สมรรถนะแล้วก็ช่องรวมนั่นเองนะครับ คะแนนก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ แปดสิบ กับ ยี่สิบ ทีนี้นะครับ แล้วก็ผมผมจะมีช่องระดับการประเมินนะครับ ก็จะมีระดับก็คือดีเด่น ดีมากดี พอใช้แล้วก็ต้องปรับปรุงนะครับ ช่วงคะแนนก็จะอยู่ด้านหลังเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะมี ศูนย์ถึงหกสิบสี่จุดเก้าเก้า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสี่จุดเก้าเก้า แล้วก็ แปดสิบห้าถึง เก้าสิบสี่จุดเก้าเก้า แล้วก็อันสุดท้ายนี่จะเป็น เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะเป็นสเกลคะแนนประเมินนะครับ ก็จะได้ตั้งแต่ปรับปรุงพอใช้ดีดีมากดีเด่นอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะ rating scale อะไรพวกนี้เพื่อนๆก็ไปปรับมันเหมาะสมกับเพื่อนๆได้ วิธีการใส่สูตรนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมแสดงให้กับเพื่อนๆดูก่อนเนาะ ถ้าสมมุติว่าผมใส่คะแนนช่องนี้เป็น ห้าสิบ คะแนนช่องนี้เป็นอีก ยี่สิบห้า อ่าให้ ยี่สิบสิคะแนนเต็มเนาะ ยี่สิบ ได้อยู่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยมัน rate คะแนนตั้งแต่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่จุดเก้าเก้า มันก็จะอยู่ใน rate ที่ พอใช้นั่นเอง มันก็จะแสดงผลขึ้นคำว่าพอใช้นะฮะ มาดูสูตรกันว่ามันสามารถใช้สูตรได้ยังไงบ้างนะครับ ช่องรวมนะครับ มาดูสูตรช่องรวมก่อนก็คือช่องเดี๋ยวก่อนอ่าช่อง C คอลัมน์ C ตรงนี้นะครับ รวมได้ไม่ยากนะครับ ใช้สูตร sum ธรรมดานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ฟังก์ชันเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นก็กดเครื่องหมายเท่ากับเข้าไป พิมพ์คำว่า sum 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 นะครับ แล้วก็ วงเล็บเปิดนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆมาคลิกตรงที่คอลัมน์ A เอ สิบ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก แล้วก็มาคลิกตรงที่คอลัมน์ บี สิบ ตรงนี้ แล้วก็กดเครื่องหมายปิด แล้วก็กด enter แค่นั้น เห็นไหมครับว่าเพื่อนๆก็จะได้ผลรวมเรียบร้อยสูตรผลรวมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆลองใส่ตัวเลขไปก็ได้นะ ของผมใส่ไปเป็น เอ่อเอ่อหกสิบห้าแล้วกันนะ หกสิบห้าบวกอีกสิบห้า เห็นไหมครับว่าตัวเลขข้างหลังตรงนี้มันจะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ช่องด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็ใส่สูตรแค่ช่องเดียวนะครับ ช่องช่องด้านล่างเพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ก็แค่คลิกซ้ายที่มุมไปคลิกที่คอลัมน์ตรงนั้นก่อนนะครับ ไปคลิกที่เซลล์ตรงนั้นก่อน แล้วก็เลือกเมาส์มาที่มุมล่างด้านขวานะครับ แล้วก็ให้มันเป็นเครื่องหมายกากากากบาทสีดำๆนะครับ แล้วก็ลากลงมาแค่นั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ สูตรผลรวมทุกช่อง ในช่องคอลัมน์ C ตรงนี้นะครับมาทีนี้นะครับเมื่อเราได้ผลรวมเรียบร้อยแล้วไอ้เจ้าผลรวมเนี่ยเราก็ต้องมาประเมินค่ามันว่าอยู่ในเกณฑ์ไหนเกณฑ์ต้องปรับปรุงเกณฑ์พอใช้เกณฑ์ดีมากเกณฑ์ดีเด่นอะไรพวกนี้นะครับมามาดูสูตรกันนะครับสูตรก็คือเพื่อนๆใช้เครื่องหมายเท่ากับเปิดฟังก์ชันมันไปก่อนนะครับจากนั้นนะครับก็พิมพ์คำว่า if นะฮะ <coughs> if นะครับตามนั้นจากนั้นก็ตามด้วยวงเล็บเปิดนะครับแล้วก็มาคลิกตรงที่ C ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น ซี สิบ คลิกไปเลย ซี สิบ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องใช้เกณฑ์คะแนนที่ต่ำที่สุดก่อนนะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ ซี สิบ เนี่ยต้องน้อยกว่านะครับใส่เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบสี่จุดเก้าเก้า แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาไปนั่นเองนะครับใส่เครื่องหมายคอมมาแล้วก็ให้มันแสดงผลนะครับใส่เครื่องหมายฟันหนูไปสองทีนะครับอ่าขออภัยครับ ใส่เครื่องหมายฟันหนูไปสองทีให้แสดงผลคำว่าต้องปรับปรุงนะครับถ้าคะแนนเนี่ยน้อยกว่า หกสิบสี่จุดเก้าเก้า เนี่ย จะอยู่ในช่วงของต้องปรับปรุงนะครับ ต้องปรับปรุงนั่นเอง นะครับอ่าไปอีกนิดนึงนะครับใส่เครื่องหมายคอมมาไปนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับพิมพ์คำว่า if อีกนะครับ if นะ if วงเล็บเปิด นะฮะ if วงเล็บเปิด สี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ มาคลิกตรงที่ สี่สิบ ตรงนี้ถ้ามันคลิกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆพิมพ์ไปก็ได้ สี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเก้า ก็คือค่าตรงนี้นั่นเองเห็นไหมครับ ค่าสูงที่สุดของมัน เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับจากนั้นก็ใส่เครื่องหมายคอมมาแล้วก็ นี่ใส่เครื่องหมายคอมมาแล้วก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูนะ อ่าใส่เครื่องหมายฟันหนูไปสองอัน นะครับ ให้พิมพ์คำว่าพอใช้นะครับถ้าคะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเก้า เนี่ยให้ใส่เครื่องหมายให้ ให้ใส่คำว่าพอใช้อ่าพอใช้นะครับอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนนะครับใส่คอมมาเข้าไปอีกทีนึงนะฮะ ใส่คอมมาเข้าไป นี่เฮ้ย ใส่คอมมาเข้าไปจากนั้นนะครับพิมพ์คำว่า if อีกนะครับถ้า if แล้วก็วงเล็บเปิดนะฮะ สี่สิบ น้อยกว่าหรือ เท่ากับนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบสี่จุดเก้าเก้า แปดสิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาอีกทีนึงนะฮะ จากนั้นก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูนะครับ ใส่เครื่องหมายฟันหนูไปสองอันนะครับถ้าน้อยกว่าแปดสิบถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบสี่จุดเก้าเก้า เนี่ยให้ใส่เครื่องหมาย D นะครับอ่า D อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะใส่เครื่องหมายคอมมาเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ให้ใส่เครื่องหมายคอมมาเข้าไปจากนั้นก็พิมพ์คำว่า if อีกนะครับ if วงเล็บเปิดนะครับ สี่สิบเหมือนเดิม สี่สิบนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ค่าต่อไปก็จะเป็น เก้าสิบสี่จุดเก้าเก้า นะฮะ เก้าสิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับแล้ว ใส่เครื่องหมาย คอมมาเข้าไปนะฮะ ใส่เครื่องหมายคอมมาเข้าไปแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายฟันหนูนะฮะ อืมฟันหนูแล้วก็พิมพ์คำว่า ดีมากนะครับสเกลต่อไปมันจะเป็นดีมากเนาะ อ่าดีมากนะครับอ่าต่อไปก็ใส่เครื่องหมายคอมมา นะครับ ต้องมาเปลี่ยนนี้บ่อยๆนะครับคอมมาแล้วก็ตามด้วย if นะครับ if if วงเล็บเปิดนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เฮ้ยไม่ใช่สิวงเล็บเปิดต้องสี่สิบก่อนนะครับ สี่สิบน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับแล้วใส่เครื่องหมาย คอมมาไป นะใส่เครื่องหมายคอมมาไปแล้วก็เครื่องหมายฟันหนู นะครับให้แสดงผลคำว่าดีเด่นดีเด่นอ่ะ ให้แสดงผลคำว่า ดี เด่น อ่า อ๋อลืมใส่ขออภัยครับเพื่อน มันจะต้องใส่ ลืมบอกเพื่อนๆนะครับ เมื่อกี้ที่โปรแกรมมันฟ้องนะครับด้านหลังนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องใส่วงเล็บให้ครบนะครับวงเล็บของเพื่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับ วงเล็บเนี่ยมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับวงเล็บวงเล็บเปิดมีห้าวงเล็บปิดก็ต้องมีห้านะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่วงเล็บปิดก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะโอเคจากนั้นก็กด enter ไปนี่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือฟังก์ชัน if ที่เราใช้กันนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองลากมาด้านล่าง อ่าวิธี copy สูตรนะครับไม่ยากนะฮะ สีอะไรพวกนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะครับผมมีคลิปสอนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเพื่อนๆชี้ไว้ที่มุมบนด้านขวานะครับเป็นคลิปที่ผมสอนเพิ่มสีใน Excel ให้นะครับสามารถย้อนเอ่อสามารถไปดูจากคลิปนั้นได้นะครับอ่ะทีเนี้ยพอเราได้สูตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมลองพิมพ์ช่องที่สองนี่ไปสิอ่ะเจ็ดสิบห้า บวกอีกสักสิบห้าสิอ่ะสิบห้าเห็นไหมครับว่า พอคะแนนมันถึงเกณฑ์นะครับคะแนนมันถึงอันนี้มันอยู่ที่เก้าสิบนะครับคะแนนมันถึงเกณฑ์ดีมากมันก็จะแสดงผลคำว่าดีมากให้นะครับอันเนี้ยก็จะเป็น รูปแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประเมินต่างๆได้ที่มันมีเกณฑ์เป็นระดับระดับระดับให้นะครับเกณฑ์เท่านี้ต้องแสดงผลอย่างนี้เกณฑ์เท่านี้ต้องแสดงผลอย่างนี้แบบนี้ครับก็สามารถไปปรับให้มันเหมาะสมกับหน้างานของเพื่อนๆได้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเพื่อนทำอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ